ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้มาจัดส่งปุ๋ยขี้ไก่แกบให้กับลูกค้า ของ สวนอินทผลัมนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอ จตุรพักษ์พิมานนะครับจำนวน300 กระสอบนะครับให้กับลูกค้า สวนอินทผลัม อันนี้เป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อครับปลูกโดย ใช้อินทรีย์ ทั้งหมดนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบของทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ใช้มาตั้งแต่ปลูกนะครับเริ่มปลูกนะครับ บำรุงต้นจนให้ผลผลิต ปีนี้เป็นผลผลิตปีที่ 3นะครับปีที่3นะครับรสชาติ ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยรับประกันคุณภาพนะครับ หวานกรอบนะครับ มีจำนวนนะครับมีอยู่ประมาณ100ต้นนะครับ ของปีนี้ฤดูกาลนี้ได้หมดไปนะครับ ส่วนมากจะเป็น จองของลูกค้าทั้งหมดนะครับ ครับสำหรับ แปลงนี้ของ ลูกค้าจะปลูกผสมเป็น เหมือนไร่นาส่วนผสม นะครับ ปลูกข้าวไปด้วยนะครับ จะเป็น คู คันแทนานะครับที่กว้างแล้วก็ปลูกอินทผลัมใส่ นะครับ หลังจากที่ ได้เก็บผลผลิตของปี 64 ไปแล้วนะครับต้องบำรุง ต้นบำรุงใบ นะครับเป็นทำการฟื้นฟูนะครับสภาพต้นให้สมบูรณ์เพื่อที่จะออกผลผลิต ในปีหน้านะครับ อันนี้ได้จัดเก็บให้ลูกค้า เข้าโกดัง นะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบ บรรจุกระสอบ ตัวนี้เป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับกระสอบใหญ่ นะครับ จำนวน300กระสอบ เนื้อขี้ไก่นะครับมาดูเนื้อขี้ไก่ เป็นขี้ไก่อายุ น่าจะประมาณ ตัวนี้เรานี้อยู่ที่ประมาณสัก70 วันนะครับเนื้อ ขี้ไก่จะเยอะนะครับดู ตามภาพนะครับ เนื้อขี้ไก่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แกบก็ตายแล้วนะครับความร้อนไม่มี นะครับสามารถที่จะเอาไปใส่ได้เลย นะครับ สำหรับขี้ไก่แกบชุดนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกระสอบละ20 กิโล นะครับ ขี้ไก่แกบ คงเหลืออยู่ที่โกดังของร้าน จำนวน ประมาณ 200-300 กระสอบครับ200 กระสอบ แต่ว่าได้โดนจองไปแล้วนะครับ หลังจากนี้จะไปส่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับของ สวนหม่อนไหมนะครับสวนหม่อนไหม จำนวน100กระสอบ200กระสอบนะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งจองไว้รับเองที่หน้าร้านนะครับ100กระสอบ ครับสำหรับท่านใดที่สนจิตสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรของเพจนะครับ ของร้านนะครับ เบอร์โทรร้านนะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ 080-732-2529 นะครับ 080-732-2529 นะครับหรือจะเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 097-329-1026 097-329-1026 นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันเข้ามาได้ครับในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรธานี สกลนครมุกดาหาร นะครับในพื้นที่บึงกาฬนครพนม ลองพูดคุยติดต่อกันเข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางข้อความทาง แชทนะครับทาง มือถือโทรศัพท์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับทาง LINE นะครับช่องทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับพูดคุยกันเข้ามานะครับราคา ช่วงนี้ราคาของทางร้านปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นเนื่องจากตามสถานการณ์นะครับค่าใช้จ่ายที่มีการ วัตถุดิบของเรา มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับค่าแรงงาน นะครับแล้วก็ค่าขนส่ง ปรับขึ้นเป็นกระสอบละบาท1บาทนะครับ พร้อมบริการลูกค้านะครับ ถึงไร่ถึงสวนนะครับจัดส่งให้เรียบร้อยสวยงามเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วงนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับช่วงหน้าฝนนะครับ จะ จัดส่งคาดเคลื่อน นะครับวัน1วัน2วันนะครับ พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ ทักกันเข้ามานะครับสอบถามกันเข้ามานะครับเนื้อขี้ไก่เป็นขี้ไก่แบบไหนกระสอบบรรจุแบบไหนชอบแบบไหนนะครับลูกค้าเอาไปใช้แต่ละอย่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเอาไปใช้พืชบางคนก็ชอบแกบเยอะนะครับบางคนก็ชอบ แกบน้อยนะครับเอาไปใส่ พืชใส่ ผักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ